กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การีนา Free Fire นะฮะแม่กราบอย่างเดียวรู้สึกมันธรรมดาไปใช่ไหมไหนลองกราบไปด้วยจอสั่นไปด้วยนะครับอ่ะ3 2 1กราบ เป็นไงฮะ รู้สึกดีขึ้นไหมแบบตื่นเต้นขึ้นนิดนึงไหมหรือว่าเหมือนเดิม อาจจะดูเวียนหัวขึ้นนิดนึงนะครับ พอจอมันสั่น ก็วันนี้นะครับเราจะมาดูตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ได้รับการปลุกพลังขึ้นมานะครับ ก็คือพ่อหนุ่มอันวาโลที่ยืนห้อยระเบิด 2 ลูกอยู่นี่นั่นเองนะครับ โดยใน patch ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะปลุกพลังให้พ่อหนุ่มอันวาโลได้แล้วนะครับ ซึ่งความสามารถเดิมของอันวาโลเนี่ยก็คือเพิ่มความเสียหายจากอาวุธประเภทระเบิด 20% และเพิ่มระยะการระเบิด 10% นะครับ แต่ถ้าเราทำการปลุกพลังเนี่ยมันจะได้ความสามารถพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เวลาเราเขวี้ยงระเบิดไปปุ๊บ แล้วอีก 1 วินาทีก่อนการระเบิดเนี่ยระเบิดมันจะแยกเพิ่มออกมาอีก 3 ลูกนะครับและสร้างความเสียหายเพิ่มจากเดิมอีก 30% แม่เรียกได้ว่าความสามารถค่อนข้างเกรียนเลยนะครับเขวี้ยงไป 1 ลูก ระเบิดจะแยกออกมาอีก 3 ลูก รวมเป็น 4 ลูก แล้วก็ระเบิดแรงขึ้น 30% เลยนะครับ โอ้โห ใครโดนเข้าไปนี่ผมว่าน่าจะรอดยากแน่นอนฮะส่วนขั้นตอนการปลุกพลังเนี่ยเราก็ต้องไปทำ quest เพื่อเก็บสะสมโทเค็นแล้วก็เอามาปลดล็อกจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับพอเราปลดล็อกครบก็จะมีปุ่มปลุกพลังด้านล่างก็กดไปเลยครับนี่สุดยอดไปเลย คุณได้รับอันวาโรระเบิดโทสะเป็นร่างที่ 2 และก็ยังได้ชุดประจำตัวละครของร่างที่ 2 ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ ไม่ต้องซื้อทำ quest ปุ๊บได้ทั้งปลุกพลังได้ทั้งชุดประจำตัวละครนะครับ หลังจากปลุกพลังเสร็จเรียบร้อยก็จะเห็นว่ามันมีความสามารถตัวหนังสือสีเหลืองเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราสามารถเลือกเล่นร่าง 1 หรือร่าง 2 ก็ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกเล่นร่างไหน ความสามารถที่ถูกปลุกพลังแล้วมันก็จะตามไปทั้ง2ร่างเลยนะฮะ
Okay.
ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันวาโลลงไปโดดร่มให้ดูนะฮะ โดยสกิลที่ผมจะใช้เนี่ยจะมีอันวาโลเคลลี่โจตา และก็โครโนนะครับส่วนคู่หูผมจะเลือกใส่เป็นเจ้าตัวลิงบิสตันนะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มระยะการปาอาวุธประเภทระเบิดเนี่ยอีก 30% ก็คือเขวี้ยงได้ไกลขึ้นนั่นเอง วันนี้เราใส่เป็นเจ้าสกินตัวนี้แล้วกันจะได้เข้ากับชุดใหม่ร่าง 2 ของอันวาโลด้วยนะครับ นี่เป็นไงครับหล่อไหมชุดใหม่เท่เลยนะ มันออกจะดูแบบเพียวๆนิดนึงนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบชุดเก่ามากกว่านะฮะเดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะฮะสำหรับร่างที่ 1 กับร่างที่ 2 พอเปรียบเทียบแบ่งครึ่งจอก็จะเห็นความแตกต่างประมาณนี้ สังเกตว่าท่าทาง action ของตัวละครหน้าล็อบบี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับคุณผู้ชมชอบชุดไหนมากกว่ากัน ส่วนตัวผมชอบชุดเก่านะ รู้สึกว่ามันมีรายละเอียดเยอะกว่านะครับ ชุดใหม่เนี่ยมันดูเรียบๆไปหน่อยนะฮะ ไหนขอแอคปักธงหน่อยนี่เหล่ท่อเลยนะพ่อหนุ่มอัลวาโร่ 2023 อ่ะเดี๋ยวไปดูการเล่นจริงกันเลยนะครับระเบิดแยกเงาพันล่างใช้จริงเป็นยังไงกันบ้างพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับสกิลปลุกพลังของอัลวาโร่ในรอบนี้นะครับก็ต้องถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจนะฮะใครที่ชอบเล่นระเบิดเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยน่าจะถูกใจแน่นอนเพราะว่าเคลื่องออกไปลูกเดียวมันแยกออกเป็นทั้งหมด4ลูกเลยนะครับทำให้รัศมีระเบิดเนี่ยมันกว้างขึ้นโดนศัตรูได้ง่ายขึ้นและก็แรงขึ้นด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเคลื่องโดนศัตรูกี่คนนะฮะวันนี้เราลงกันที่โรงสีเมืองเดือดวันนี้เดือดแน่นอนเดี๋ยว กี่คนครับเนี่ย6คน6หรือ7คน3ตีแน่นอนจังหวะนี้ผมได้ปืนก่อนละ1บอก หน้าตัวหนึ่ง หลังผมก็มีนะ ปล่อยเขายิงกันไปก่อนเดี๋ยวผมจะรอหลอย ล่างตัว ล้มหนึ่ง ใครยิงอะไรข้างหลัง ล้มอีกหนึ่งปะเฮ้ย อย่าต่อยเพื่อน แน่เหลาใหญ่เลยนะไอ้นี่ ข้างล่างคน อุ้ย หัวสั่น แถวบ้านเรียกหัวสั่นเข้าหัวเฉยดีนะมีหมวกถ้าไม่มีนี่น่าจะร่วงเฮ้ยเสียงมากใน เอาไงครับ จะซ้ายหรือจะขวา เฮ้ยใครวิ่งขึ้นมา นี่แน่ชุดคุณนะ เฮ้ย มาอีกหนึ่งเหรอ วิ่งซะดังเลย เฮ้ย มาดิ จะชาร์จหรอ จะชาร์จหรอ หมดตี้ เวลาโดนชาร์จพยายามอย่าอยู่กับที่นะครับเพราะเขาอาจจะกระโดดเอาปืนชาร์จเนี่ยมายัดหน้าเราได้เราต้องแบบจุกไปรอบๆนะถ้าโชคดีเราอาจจะไปโผล่ข้างหลังเขาแบบเมื่อกี้นะครับ
Okay.
4 คิวที่โรงสีนะครับแต่ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะเพราะเมื่อกี้ตอนโดดร่มลงมาผมเห็นในโดรนอ่ะมันมีตั้ง 7-8 คนน่าจะเหลือเยอะกว่านี้เอ้ย ตกใจหมดเลย เกือบวูบแล้วไหมล่ะกระสุนนรกไอ้นี่เล่นดักมุมตึก เนี่ยแหละเวลาคนลงเยอะๆมันจะชอบมีคนดักแบบนี้นะครับเมื่อกี้รอดมาได้ยังไงก็ยังงงอยู่ เกือบได้เฝ้าโรงสีซะแล้วรอดเฉยห้อยพระวัดอะไรเนี่ยอ๋อหลวงพ่อซิ่งวัดทิ้งโค้ง <laughs> ไปกันต่อนะครับไปกันต่อไม่รอแล้วนะวันละเมือง2เมือง ตอนนี้ฟาร์มลูกเขียวมาได้2ลูกแล้วนะเดี๋ยวเราต้องเก็บให้ได้สักประมาณ10กว่าลูกช่วงท้ายเกมเนี่ยจะได้เกลี้ยงแบบรัวๆเฮ้ยเดี๋ยวใครวิ่งผ่านหน้าแบบนี้ เปิดไป1แปะ เอ๊ะ มีโคโน่อีกเดี๋ยวผมจะลองเช็คระยะระเบิดหน่อยนะครับว่าถึงไหมตรงนี้โหมันไกลไปนะ ผมว่า ยิงให้ล่วงสักตัวก่อน แล้วดันเข้าไปอีกนิด ตรงนี้เราได้แน่ดูดีๆครับนี่พอมันใกล้จะระเบิดเห็นไหมนี่มันจะแยกออกเป็น4ลูกแบบนี้ ติดโคโน่เหรอ งั้นเอาไปอีกลูก อุ้ย ไม่โดนเลยสั้นไปหน่อยนะระยะ วิ่งจุกใช่ไหม ทำลายไอวอล สับยิง ทำลายไอวอล สับยิง สับยิงล้มหนึ่ง ดันเข้ามาแบบนี้เจาะไอวอลไป มีแววจะโดนชาร์จอ้อมแป๊บ มาดิ มาดินอน จะเล่นระเบิดซะหน่อยผิดแผนเลย เอาระเบิดหิมะไปเอาวิ่งอย่างงี้ นี่แน่ นี่แน่ ไปไหนจ๊ะ นี่แน่ ไปไหนจ๊ะ นี่แน่ หมดตี้จะเคลี้ยงต่อเนื่องสักหน่อยแต่ว่าระเบิดมันมีแค่2ลูกนะครับแล้วก็พลาดด้วย คือก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมสโลว์ภาพช้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งคือเวลาเราเคลี้ยงระเบิดไปปุ๊บเนี่ยก่อนที่มันจะระเบิดอีก1วินาทีมันจะทำการแยกร่างตัวเองออกมาอีก3ลูกนะครับรวมกับลูกเดิมที่เคลี้ยงไปอีก1ก็จะเป็นทั้งหมด4ลูกแล้วก็จะระเบิดบูมความสามารถนี้มันก็จะทำให้รัศมีระเบิดเนี่ยมันกว้างขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่นิ่งๆแล้วโดนระเบิดอันวาโลเคลี้ยงเข้าไปแบบเต็มๆเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะว่าโอกาสรอดเนี่ยน้อยมากนะครับ เดินทางกันต่อมาที่เมืองพีคนะครับตอนนี้เราก็ฟาร์มระเบิดมาได้อีก2ลูกนะแต่มันก็ไม่ค่อยพอหรอกเล่นอันวาโลเนี่ยต้องมีสัก20ลูก เฮ้ย น้อนสาววิ่งไปไหนวะคนหรือบอทเนี่ย แต่ผมว่าน่าจะคนนะน้องเขาวิ่งแบบวิ่งจริงๆอ่ะวิ่งไม่สนใจอะไรเลย ถ้าเกิดโดนยิงนัดแรกเราต้องรีบกดโคโน่หรือไม่ก็รีบตั้ง ice wall นะครับมันจะช่วยยื้อเวลาป้องกันไม่ให้ตายได้ ถ้าวิ่งมึนๆเนี่ยบอกเลยว่ารอดยากยิ่งเจอปืน sniper เนี่ย2นัดร่วงเขาร่วงนะไม่ใช่เราร่วง เข้าวงกันดีกว่าพ่อหนุ่ม ปล่อยโดนเช็คระยะแล้วก็3 2 1บิน นี่ครับสายการบินนกแสกแอร์ไลน์ คุณจะไม่ตายเพียงลำพังเฮ้ยข้างหลังมีคนเหรอ ผมบินข้ามหัวเข้ามานี่หว่าเอ้าแล้วยิงอะไร อยู่นี่ไปยิงอะไรข้างบนอ๋อยิงโดรนใช่ไหม โอเคเข้าใจได้ นี่แน่อาหมวย อาหมวยมากับใคร อาหมวยถือปืนวิ่งล้มหนึ่งโซจ๋า เฮ้ยทางขวาก็มี ผมโดดข้ามหัวมา2ตีได้ไงเนี่ยเอาแล้ว ยืนยิ้มอยู่ริมเสาแบบนี้ <laughs> ยืนพันยาไปดูหลังเลยนะจ๊ะขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งครับ เล็งตัวขวาก่อนเหมือนจะพยายาม เล็งสู้ใช่ไหม โดนไปหนึ่งแป๊ะเจ็บแน่นอน ระยะนี้มันต้องสไนป์นะระเบิดเคลี้ยงไม่ถึง เฮ้ย โดดไปไหน อุ้ยไม่ล้ม เอาแล้วซ้าย วิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม อยู่หลังไอวอลแบบนี้สวยเดจัดให้ครับปราณระเบิดซิ่งอันวาโลล่าง2 Fire in the hole ระเบิดแยกร่างอุ้ยโดน <laughs> เต็มเต็ม146แถวบ้านเรียกเน้นๆเอาเข้าไปดึงเพื่อนแบบนี้เอาไปอีกลูกปราณระเบิดแยกร่างอุ้ย ปิด ice wall ซะงั้นผมยังมีระเบิดหิมะอยู่ เอาระเบิดทำลาย ice wall ไป ยัดหมดนะมีกี่ลูกเอาล้มหนึ่ง เหลือหนึ่งใช่ไหม ไม่ออกอย่างนั้นเหรอ นี่แน่วิ่งมายัด อุ้ย ยังอุตส่าห์วางกับระเบิดทิ้งไว้อีก ผิดแผนไปหน่อยนะกะจะยัดระเบิดลูกเกี้ยงรัวๆนะครับแต่ว่ามันหมดซะก่อนมันมีแค่2ลูก แต่เมื่อกี้ที่เราเคลี้ยงระเบิดไปหลายๆลูกเนี่ยจะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับก็คือความสามารถปลุกพลังของอันวาโลมันจะมีผลเฉพาะระเบิดลูกเขียวเท่านั้นนะฮะไอ้พวกระเบิดหิมะหรือว่าระเบิดทำลายไอวอลเนี่ยมันจะไม่แยกออกเป็น4ลูกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าทีมงานเขาไม่ต้องการให้มันโกงเกินไปก็เป็นได้นะลองนึกภาพเคลี้ยงระเบิดหิมะออกไปแล้วมันแยกเป็น4ลูกดิมันคงจะกินบริเวณเยอะมากเลยนะครับมันก็ทำให้แบบได้เปรียบคู่ต่อสู้เกินไปไงมันก็เลยมีผลแค่ระเบิดลูกเขียวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
Okay.
สังเกตตอนนี้ผมมีระเบิด9ลูกแล้วนะครับและเห็นอะไรข้างหน้าคนหนึ่งตะคุ่มตะคุ่มแบบนี้มันต้องเจอวิชาปราณระเบิดแยกเงาพันล่างอุ๊ยไม่โดน มันกว้างไปหน่อยแต่เราลองแบบแคบๆนะ นี่แน่ อุ้ยโดนเต็มเต็มไม่ล่วงเหรอ เอ้า โหหนีเฉย กำลังจะให้ทดลองระเบิดซะหน่อย ไม่ตึงนะ เชื่อแล้วว่าไม่ตึงวิใครยิงแรงข้างล่าง รอแป๊บนะ ขอฟาร์มของก่อนวิมีระเบิดด้วย กี่ลูกเนี่ย โอ้โห ฟาร์มมาเพียบ thank you นะ เอาละได้เวลาโชว์วิชาปราณระเบิดแยกเงาพันล่าง โอ้ วิไม่โดนเคลี้ยงอย่างสวย เอาไปอีกต่อม ล้ม ดึงเพื่อนดิ ให้ดึงก่อน ให้เวลา3วิหมดเวลา ลาก่อย หมดตี้ <laughs> คือแบบรัศมี damage งี้อย่างกว้างอ่ะ ปกติสกิลอันวาโลร่างแรกก็กว้างอยู่แล้วนะครับ พอผสมกับปลุกพลังร่าง2ที่ระเบิดมันแยกออกเป็น4ลูกเนี่ย มันก็ยิ่งกว้างเข้าไปอีกนะฮะ เรียกได้ว่าในพื้นที่แคบๆเนี่ยหลบยากแน่นอนนะครับ เขวี้ยงไปยังไงก็แตก เฮ้ย ตัวสุดท้ายมันโผล่มาแล้วคุณผู้ชม ยิงไกลขนาดนี้นายต้องเจอ ปราณระเบิด100 เมตร แวว โดน เอ้า วิ่งหนีเฉยกำลังจะรัว วิ่งไกลแบบนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ปราณใหม่นะ เป็นปราณระเบิดสายฝนกระบวนท่าที่1สายฝนไล่ลำโดน เจอกระบวนท่าที่2ระเบิดดาวตก ตูมโดน กระบวนท่าที่3สายฝนกระเด็นกระดอนตูม หมดตี้ <laughs> คือเคลี้ยงยังไงก็โดนนะบอกตรงๆ จะเคลี้ยงให้โดนศัตรูเลยหรือจะกระเด้งก่อนยังไงก็รอดยากนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีอันวาโลอยู่แล้วก็รีบไปทำ quest ปลุกพลังกันนะฮะ มีประโยชน์เพิ่มขึ้นแน่นอนตัวนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ